สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารีวิวสัตว์กันนะครับตัวแรกเลย elephant เรียกว่าช้างนั่นเอง
Elephant.
Green elephant อืมต่อไปนะครับก็อันนี้เรียกว่า Triceratops
Triceratops.
อืมมาวิ่งเป็นเพื่อนกันอีกหนึ่งตัว
Parasaurolophus.
นี่นี่อันนี้ก็ไทรเซราทอปนะแต่ว่าเดินไม่ได้ใช้ผ่านไม่ได้เป็นยางอ่ะไปเอามาอีกตัวหนึ่งดูตัวไหนดีนี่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  zebra นี่ zebra ม้าลาย
Zebra.
โอเคกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับวันนี้เรามาดูของเล่นกันนะครับมีอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยนี่ elephant dinosaur cow
Cow.
Pink cow and green cow fish
Fish.
frog
Flog.
dinosaur dog
Dog.
Nemo elephant crocodile
Crocodile.
and iguana. Okay, bye bye.